สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เจือทิ้งประชาธิปัตย์ซบรวมไทยสร้างชาติพร้อมบิ๊กตู่ พรรคชิงเปิดศูนย์ที่สงขลาหวัง 5 เก้าอี้ รายงานข่าวจากแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า ขณะนี้พรรครวมไทยสร้างชาติ มีว่าที่ผู้สมัครสสยังไม่ครบ และบางเขตยังมีปัญหา มีผู้ที่ทางพรรคในสายกปปส.วางตัวไว้กับสสที่จะย้ายจากพรรคพลังประชารัฐ ทับซ้อนกันเช่น จังหวัดนครศรีธรรมราชมี 4 เขตเช่น จังหวัดสงขลามีสสที่ย้ายตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้ง 3 เขต และเตรียมเปิดศูนย์ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดสงขลาที่ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองวันที่ 29 พฤศจิกายน และจะส่งผู้สมัครลงทุกเขต เขต 2 นายศาสตราศรีปาน เขต 3 นายพยม พรหมเพชร เขต 4 ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี และเขต 1 นายเจือราชสีห์จากพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นสายตรงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ส่วนอดีตผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐเดิม เขต 6 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ เขต 7 นายธเนศ ล่องนาวา เขต 8 นายสมหมาย ขวัญทองยิ้ม และเขต 9 นายล่องหิน ทิพย์แก้ว ทางพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่มีการพูดคุยกัน รายงานข่าวระบุ รายงานข่าวเผยอีกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติในจังหวัดสงขลาคาดหวังว่าจะได้ที่นั่งสสอย่างน้อย 5 คน คือเขต 1 ถึง 4 และเขต 6 เนื่องจากพื้นที่เดิมของสสและอดีตผู้สมัครมีฐานเสียงหนาแน่น มีคะแนนอยู่ในพื้นที่ และยิ่งมีพลเอกประยุทธ์เข้ามาหนุน โอกาสที่ได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่งมาก อันวาลาออกสสปัตตานี ประชาธิปัตย์ชวนประชาชนร่วมกันเลือกพรรคใหม่ให้สังกัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์และจะเข้าสังกัดพรรคใหม่ จึงเชิญชวนชาวปัตตานีร่วมลงมติภายใต้หัวข้อเลือกพรรคให้อันวามาพัฒนาปัตตานีในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ณ ลานพระรูปข้างโรงเรียนเบญจมราชูทิศปัตตานี เพื่อประกอบการตัดสินใจเส้นทางการเมืองว่าจะสังกัดพรรคใดในการเลือกตั้งครั้งหน้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอันวาเคยเดินทางมาสังเกตการงานสัมมนาพรรคพลังประชารัฐณโรงแรมรามาการ์เด้นเมื่อ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้พูดคุยถึงเงื่อนไขในการย้ายพรรค เข้าพลังประชารัฐพร้อมระบุว่าพลังประชารัฐไปกับตนได้แต่ต้องนำข้อดีของพรรคต่างๆไปหารือกับประชาชนก่อนเพราะการตัดสินใจอยู่ที่ประชาชน จตุรนต์แนะจับตาสองปอแยกทางจะทำให้เผด็จการอ่อนแอลงหรือรวมกันตอนสุดท้าย นายจตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การบ้านการเมืองโดยระบุว่าระยะหลังไม่ค่อยได้วิเคราะห์การเมืองบ่อยนักลองวิเคราะห์ดูบ้างครับ มีเสียงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาเร็วๆซึ่งก็มีเหตุผลอยู่แต่ประยุทธ์คงไม่ยุบสภาเร็วนักเพราะพรรคใหม่ยังไม่พร้อมในทุกด้านต้องใช้เวลาและอำนาจสร้างความพร้อมให้มากที่สุดอย่างน้อยต้องได้สสมากพอที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกและก็ใช้เวลาหาทางผูกมัดสวไว้ให้ได้มากที่สุด ถึงแม้จะไม่ได้250เต็มอีกแล้วก็ตาม ประยุทธ์จะประกาศตัวเป็นทางการอยู่พรรคใหม่เร็วก็ไม่ได้เพราะขัดกับตอนเลือกตั้งที่เป็นแคนดิเดตของพลังประชารัฐพอได้เป็นนายกแล้วย้ายพรรคก็ไม่ต่างจากสสย้ายพรรค ถึงแม้ไม่ได้มีข้อห้ามเป็นลายลักษณ์อักษรก็ขัดต่อสัญญาประชาคมที่ให้ไว้แก่ประชาชน การแยกกันอยู่คนละพรรค ระหว่างสองปอใหญ่ทำให้น่าคิดน่าติดตามว่าจะทำให้ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันซึ่งคือรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการจะอ่อนแอลงหรือ จะไปรวมกันตอนสุดท้ายนี่ประวิตรก็เพิ่งจะออกมาบอกว่าสองพรรคเป็นพรรคเดียวกันผู้ที่ต้องติดตามด้วยความระทึกใจน่าจะได้แก่ ชนชั้นนำทั้งหลาย ที่ร่วมหัวจมท้ายทำลายบ้านเมืองมากับสามปอพวกเขาคงไม่ยอมง่ายๆที่จะให้คนของเขาสูญเสียอำนาจให้แก่ฝ่ายประชาธิปไตยพูดคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยอีกแล้วเพราะหนีคำนี้ไม่พ้น ประยุทธ์เริ่มพูดว่าต้องยิ้มให้กันแต่คนไทยยิ้มไม่ออกนานแล้ว เพราะประยุทธ์ทำจนเศรษฐกิจเจ๊งยับเยินมา8 ปีกว่าแล้ว การบอกว่าให้ยิ้มให้กันนั้น อย่าแตกแยกกันก็เป็นลูกไม้เดิมๆไม่ต่างจากการเสนอคำขวัญว่า รักสงบจบที่ลุงตู่แล้วก็สงบราบคาบกันทั้งประเทศมาแล้วตำรวจยังไม่ตั้งข้อหาพ่อมดดำปม ตบรองนายกอบจ.ชี้รอ 1-2 วันถึงสอบปากคำได้ จากกรณีนายวันนารอดพิทักษ์หรือสจ.เปียกรองนายกอบจ.ฉะเชิงเทราเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทนุรัตน์จันทคุณสารวัตรเวรสอบสวนสภ.สนามชัยเขตแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายสุชาติตันเจริญสสเขต3ฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ด้วยระบุว่าถูกนายสุชาติตบเข้าที่ขมับซ้ายระหว่างร่วมงานฌาปนกิจที่วัดทุ่งส่อหงสา หมู่ 11 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามเขตวันที่ 26 พฤศจิกายน ล่าสุดพันตำรวจเอกสุมิตรพรหมตองผู้กำกับการสภ.สนามชัยเขตกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหา ต่อผู้ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด โดยวันนี้เป็นการสอบปากคำสจ.เปียก ฝ่ายผู้เสียหายให้เรียบร้อยก่อนขณะที่ทางพันตำรวจโทนุรัตน์กล่าวว่า คาดว่าอีก 1-2 วันจึงจะสามารถเรียกนายสุชาติคู่กรณีมาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวได้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าระหว่างสอบปากคำสจ.เปียกได้มีกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นทั้งระดับอบต.เทศบาลรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเดินทางมารอให้กำลังใจกว่า 60 คนพร้อมส่งเสียงตะโกนสจ.เปียกสู้ๆก่อนมอบช่อดอกไม้ ให้ที่หน้าสภ.สนามชัยเขต ความคืบหน้าทิ้งประชาธิปัตย์น้องเทพไทยสุรเชษฐ์ถือฤกษ์ มหาราชาฤกษ์ยื่นสมัครรวมไทยสร้างชาติ นายพงศินเสนพงศ์อดีตผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์น้องชายนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคพร้อมนำพวงมาลัย ดอกดาวเรืองสักการะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพรรคเพื่อเป็นการกราบลา จากนั้นนายพงศินเดินทางไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมกับนายสุรเชษฐ์มาศดิตอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โดยยื่นต่อนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค เพื่อแสดงตนเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งขณะนี้รอความชัดเจนในการแบ่งเขตของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายพงศินกล่าวว่า เหตุผลในการยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนี้เพราะยึดฤกษ์เวลา 10:39 น.ซึ่งเป็นมหาราชาฤกษ์ เนื่องจากเดิมนั้นตั้งใจจะสมัครเป็นสมาชิกในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่มีกระแสข่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันดังกล่าวแต่ติดเงื่อนไขว่าตนยังไม่ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์จึงเลื่อนมาสมัครในวันนี้